รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายสำหรับ RAM HERO Run 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง งานวิ่งการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของโรงพยาบาลรามคำแหง รวมนักวิ่งกว่า 2,000 คน ได้รับเกียรติจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคณะผู้บริหารแพทย์ประจำโรงพยาบาลรามคำแหงร่วมกิจกรรม รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพดี และตอบแทนความไว้วางใจที่มอบให้กับทางโรงพยาบาลตลอดมา
ต้องขอขอบคุณนักวิ่งทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานกับเรานะคะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่บรรยากาศดีคึกคัก แล้วก็ที่สำคัญอากาศดีมากๆเลยค่ะ เพราะเราเริ่มวิ่งกันในหน้าหนาว ดีใจที่เสียงตอบรับก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นการวิ่งที่ปลอดภัย เท่าที่ทราบมาก็ยังไม่ได้มีเคสอะไรมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรที่หนักหนา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพก่อน ดูแลตัวเองให้ดีเป็นการป้องกัน แทนที่จะมารักษากับเราอย่างเดียวอะค่ะ